ครับมื้อนี้ก็มาพ้อกับพงษ์ภูธรพาโชคเด้อครับเด้อมื้อนี้ทางช่องจะพามาขอ ตัวเลขตัวโชคตัวลาภ จาก ที่ทางช่องได้เห็นตอนกลางวันเนาะครับท่านผู้ชม ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับว่า เป็นเกล็ดพญานาคโผล่ขึ้นต้น ดอกพลับพลึงเนาะครับท่านผู้ชม ขึ้นทั้งก้านเนาะครับเนาะบ่แม่นดอก มื้อนี้ทางช่องก็ได้มาจุดธูปจุดเทียน ถวายคำหมากคำพู แล้วก็จะมาขอโชค ไปฝาก พ่อแม่พี่น้องนำกันเนาะครับเนาะ ทำพิธีในช่วงดึกเนาะครับเนาะของ วันที่สาม วันวิสาขะ วิวันวิสาขบูชาเป็นวัน สำคัญทางพระพุทธศาสนาเนาะครับเนาะก็เป็น ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดี มาขอโชคขอลาภ ก่อนอื่นเราก็มา กล่าวอัญเชิญ เทวดามาเป็นสักขีพยานก่อนเนาะครับท่านผู้ชม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเค วิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนะคหานี เคหะวัตุมิขิเตภูมาจยันตุเทวาชละตละวิสเมยขะคันทัพ พระนาคาติทันตาทันติเกยังมุนิ ละวะจนังสาทะโบเมสุนันโต ธัมมัสสะวะนะกะโรอายัมภทันตาธัมมัสสะวะนะกะโรอายัมภทันตาธัมมัสสะวะนะกะโรอายัมภทันตา สาธุสาธุสาธุเด้อ ข้าพเจ้า ได้ทำพิธีอันเป็นมงคลนี้ ภูตผีภายใดก็อย่ามากำมากายเด้อขอให้ปัดเป่าไปไกลๆข้าพเจ้าขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพระภูมิเจ้าที่แห่งนี้แหละนะครับเนาะ ขออัญเชิญมาเป็นสักขีพยานในการขอโชคขอลาภ ไปฝาก เอฟ ซี แฟนช่องท่านผู้ชมทั้งบ้าน ว่าจะเป็นโชคเป็นลาภตัวใดก็ขอให้องค์ปู่องค์ย่าที่ ที่มาให้โลกเห็นอยู่ด้วยกัน การของต้นพระพึ่งตอนพระพึ่งตอนกลางวันเนาะครับเนาะ เป็นคล้ายๆเกศองค์พญานาค เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เชื่อสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อองค์ปู่องค์ย่าเอ้ยมื้อนี้มาลูกหลานมาขอโชคขอลาภ โดยการจุดธูปเสี่ยงทาย ให้องค์ปู่องค์ย่าที่ เสด็จลงมานี่ จงมาเขียนตัวเลขใส่ธูปเสี่ยงทายให้ ลูกให้หลานให้เห็นเด้อปู่ย่า ไฟแก๊สจะหมดแล้ว เอามาคอยลุ้นไปนำกันนะครับเด้อท่านผู้ชม ว่าจะเป็นตัวใด ว่า ปู่ย่าจะให้บ่ ลูกหลานของวดประจำวันที่สิบหก เดือนมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เด้อองค์ปู่องค์ย่า ขอรัฐบาลไทย กำลังจุดเริ่มจุดเนาะครับเนาะ ในขณะที่เรารอธูปนี่ เดี๋ยวตั้งช่องก็จะพาเบิ่ง ที่ว่าคล้ายๆเกล็ดพญานาคเนาะครับเนาะ การเพิ่นถอดใหม่ นี่ครับด้านนี้จะเป็นเกล็ดชัด เป็นยักษ์ ลักษณะกำลังจะถอดออกมาสี่ก้าน จะมีอยู่สี่ก้านนะครับเนาะต้นอื่นจะบ่เป็นเลย ต้นนั้นก็บ่เป็นแต่ว่าออกดอก ออกดอกออก นั่นมาสามดอก ต้นนี้ต้นที่นี่ที่มีเกล็ดพญานาคนี่ กำลังออกช่อช่อหนึ่งเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็บ่เห็นตัวเลขเนาะครับอยู่ดอก ธูปก็ไหม้ยังบ่ทันเท่าใดเนาะครับเนาะ ครับเราก็มารอสักครู่เนาะครับเนาะว่าจะเป็นตัวใด ครับหลังจากธูปได้ไหม้ไปหมดแล้วเนาะครับเนาะ เทียนก็ใกล้จะไหม้หมดแล้วก็ไปเบิ่งตัวเลขไปนำกันนะว่าเป็นตัวใดครับท่านผู้ชม เจ็ดสามหนึ่งเนาะครับเนาะ เห็นบ่ เจ็ดสามหนึ่งท่านผู้ชม ก็ใกล้จะไหม้หมดแล้วเนาะครับเนาะ เจ็ดสามหนึ่ง สรุปตัวเลขที่เรามาขอมื้อนี้ก็ได้ นับจากบนลงล่างก็เจ็ดสามหนึ่งเนาะครับเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ให้ ใช้สติในการรับชมรับฟัง ครับสรุปตัวเลขก็ได้ เจ็ดสามหนึ่งเนาะครับเนาะก็พิจารณาเบิ่งเอาท่านผู้ชมทางบ้านก็ได้ อาจจะชอบเจ็ดสามเจ็ดหนึ่งก็จับเอาได้เนาะครับเนาะ ตอนนี้ท่านนั้นก็ ทางช่องก็นำเสนอเพียงแนวทางจัดซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ตัวเลขทุกตัวอาจจะเข้าอาจจะหลุด เนาะครับเนาะ การลงทุนก็มีความเสี่ยงสูงกับโปรดใช้สติในการรับชมรับฟังโปรดใช้สติในการจัดซื้อเนาะครับเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องพงษ์ภูธร พาโชคให้โชคดีร่ำรวยนะครับเด้อ แล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ